BTS จะทำการแสดงเพลงใหม่ที่งาน 2020 MTV Video Music Award BTS นะคะได้แชร์ตารางสำหรับการ comeback ของพวกเขา ซึ่งก็ได้ประกาศแล้วว่า พวกเขาจะทำการแสดงที่งาน 2020 MTV Video Music Awards เมื่อช่วงเที่ยงคืนนะคะ ตามเวลาประเทศเกาหลีใต้ของวันที่ 5 สิงหาคม 2020 หนุ่มๆ ได้เผยสิ่งที่แฟนๆ นั้นรอคอยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ก่อนที่จะมีการปล่อยเพลง Dynamite ที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษในวันที่ 21 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ภาพทีเซอร์นะคะกำลังจะถูกปล่อยออกมาในช่วงเที่ยงคืน ตามเวลาท้องถิ่นประเทศเกาหลีใต้ของวันที่ 11 13 และ 16 สิงหาคมนี้ ก่อนที่ MV Teaser จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ MV เพลง Dynamite อย่างเป็นทางการจะปล่อยออกมาตอน 13 นาฬิกาตามประเทศเกาหลีใต้ ในขณะที่ Dynamite MV B-Side จะปล่อยออกมาในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ เวลาเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นประเทศเกาหลีใต้ ในภาพทีเซอร์ดังกล่าวนะคะ ก็ได้ภาพประกอบข่าวบางส่วนเกี่ยวกับตารางการโปรโมทของพวกเขา ซึ่งก็ประกอบไปด้วย การแสดงเพลง Dynamite ที่งานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards พวกเขานะคะจะเป็นส่วนหนึ่งในการสัมภาษณ์สำหรับ Flash Out Live ของ MTV และ Today Show ของ NBC อีกด้วย ในงานประกาศรางวัล MTV Video Music Award นะคะจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่หนุ่มๆนั้นได้ทำการแสดงในงานประกาศรางวัลนี้ พวกเขาจะถูกนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลถึง 3 รางวัลในปีนี้ ในส่วนของสาวๆวง Blackpink นะคะ ก็เผยวันปล่อยเพลงสำหรับซิงเกิลใหม่ในภาพทีเซอร์ใหม่แล้ว Blackpink นะคะกำลังเตรียมตัวสำหรับเพลงใหม่ของพวกเธอ และล่าสุดก็ได้ปล่อยทีเซอร์ที่ 2 ใหม่แล้ว เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นประเทศเกาหลีใต้ ค่าย YG Entertainment ได้ปล่อยทีเซอร์โปสเตอร์สำหรับเพลงใหม่ของสาวๆวง Blackpink ทีเซอร์นี้นะคะก็ได้บอกใบ้ถึงซิงเกิลใหม่ที่จะมีการ featuring กับศิลปินท่านอื่นด้วย ซึ่งเราทุกคนนะคะก็มารอดูกันว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนกันแน่ โดยเพลงใหม่ของสาวๆ Blackpink นะคะจะปล่อยออกมาในเดือนสิงหาคม ล่าสุดนะคะในวันที่ 4 สิงหาคม 2020 สาวๆวง Blackpink ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ใหม่สำหรับซิงเกิลใหม่แล้ว พร้อมกับประกาศแล้วว่าวันปล่อยเพลงใหม่นี้มีกำหนดปล่อยออกมาในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนี้ ชาวบลิงทุกคนตั้งตารอกันด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ